เอาละครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะ Tulip studio นะครับผมวันนี้เราก็จะมาสปอยหนังเรื่องแวมไพร์ทไวไลท์นะครับผมเป็นภาคที่สี่แล้วนะครับผมอ่าก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะที่คอยติดตามกันมานะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเนี่ยก็ไปดูกันได้นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ด้านขวาจะขึ้นเอาไว้ด้านขวาให้แล้วกันนะครับผมอ่าก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็แนะนำนะแนะนำเลยนะผมว่าให้ไปดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะผมว่าภาคนี้มันเป็นมายังไงนะนะครับผมก็ภาคนี้นะผมใครที่รอการ อ่าร่วมมือระหว่าง เอ็กบอท กับ เจคอบ นะผมภาคนี้ได้เห็นแน่ๆนะผมอืมก็ภาคนี้นะผมอาจจะมีการปิดเนื้อหาบางอย่างนะครับผมเพราะว่ามันมีเลือดเยอะนะฮะค่อนข้างจะมีเลือดเยอะนะครับผมอ่าก็ต้องขออภัยด้วยนะผมแต่ผมจะพยายามพูดให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะครับผมอ่าถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมเราก็ไปรับชมการสปอยของผมกันได้ก่อนกันได้เลยนะผมขออภัยด้วยนะกี่คลิปกี่คลิปก็ยังติดติดขัดๆอยู่นะครับผมก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมกันได้เลยครับ เอาละครับผมเปิดเรื่องมาถึงเนี่ยเราจะเห็นนะว่าเจคอบเนี่ยเดินออกมาจากบ้านแบบหงุดหงิดมากๆเลยนะแล้วก็ทิ้งจดหมายไว้ใบหนึ่งนะผมอ่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพ่อของเจคอบเองก็ออกมาเรียกเจคอบนะผมว่าเออเจคอบจะไปไหนอะไรประมาณนี้นะแต่เจคอบของเรานะก็กลายร่างเป็นหมาป่านะผมแล้วก็วิ่งเข้าไปในป่านั่นเองนะผมหลังจากนั้นนะพ่อของเจคอบก็หยิบอ่าเป็นใบที่เจคอบทิ้งเอาไว้นะขึ้นมาอ่านนะครับผมก็คือมันเป็นใบ อ่าแต่งงานนะของเบลล่านะหรือว่านางเอกของเรากับเอ็กเวิร์ดนั่นเองนะผมมาเชิญเจคอบนั่นเองนะ แน่นอนนะทุกคนก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพ่อนางเอกนะผมก็ได้มาใบหนึ่งนะอ่าพ่อนางเอกก็นั่งนั่ง คิดอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่นะครับผมอ่าส่วนแม่ของนางเอกเนี่ยผมก็ได้เช่นเดียวกันนะต่างคนก็ต่างดีใจนะครับผมแต่ดูเหมือนพ่อนางเอกจะไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ตัดไปที่นางเอกนะผมก็กำลังซ้อมอ่าเดินรองเท้าส้นสูงอยู่นั่นเองเนี่ยผม <laughs> พระนางเอกของเราเนี่ยไม่ค่อยจะได้ใส่ส้นสูงสักเท่าไหร่นะ ก็หลังจากที่นางเอกเนี่ยเตรียมตัวอยู่นานนะครับผมนางเอกก็มาพักผ่อนนะครับผมอ่านางเอกของเราเนี่ยก็เอ่อคล้ายๆว่าเขาเนี่ยมาเจอของขวัญที่เจคอบเคยให้เอาไว้เนี่ยผมคือผมต้องขอบอกก่อนเลยนะผมว่า ตั้งแต่ที่เจคอบเนี่ยโดนหักกระดูกไปเมื่อภาคที่แล้วนะผมเขาก็ไม่ได้มาเจอเบลล่าอีกเลยนะผมทำให้นางเอกของเราเนี่ยคิดถึงเจคอบมากๆเลยนะผมอืมก็หลังจากนั้นเนี่ยแป๊บเดียวนะเอ็กเวิร์ดของเราก็เข้ามาหาเบลล่าที่บ้านนะ ก็หลังจากที่พระเอกของเราเนี่ยคุยกับนางเอกนะผมเรื่องราวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยผมก็กำลังปรึกษากับนางเอกอยู่นะผมหลังจากนั้นนะก็มีเสียงอะไรนอกหน้าต่างนะครับผมแล้วก็เอมิกเนี่ยก็กระโดดขึ้นมานะบอกว่าถ้าไม่ส่งตัวเอ็กเอ่อเอ็กเวิร์ดมาเนี่ยเขาจะถล่มเข้าไปแล้วนะครับผมอ่าแจสเปอร์ก็มาด้วยนะครับผมนางเอกก็ถามว่ามันเรื่องอะไรเนี่ยก็คือว่าเป็นงานเลี้ยงสละโสดของเอ็ดเวิร์ดนั่นเองนะครับผมอ่าก็นางเอกของเรานะก็กำลังจะเดินมาแต่งงานนะครับผมกับพระเอกของเรานะเอ็กเวิร์ดของเรานี่ก็ขาวทั้งงานเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนางเอกหรือพระเอกนี่ก็ขาวทั้งงานนะครับผมหลังจากที่อ่าทุกคนก็มานะแขกทุกคนก็มานะผมอืมแต่ทันใดนั้นนะก็นางเอกของเราก็เห็นนะผมว่าเป็นพวกวิกตอรี่เนี่ยโวโตรี่นะผมขออภัยด้วยนะผมแล้วพระเอกของเราก็มีเลือดที่ปากนะครับผม อ่าผมไม่ได้เอาภาพมาให้ดูนะแต่ว่าพวกพระเอกกับนางเอกเนี่ยยืนอยู่อยู่บนกองศพของพวกแขกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพ่อพระเอกหรือว่าแม่นางเอกหรือว่าใครๆเนี่ย เอาละก็ตัดมาที่นางเอกของเรานะที่กำลังแต่งหน้าอยู่เนี่ยก็คือว่ามันเป็นความฝันนะครับผมก็โรสลี่เนี่ยก็มาช่วยนางเอกนะทำผมนะครับผมก็ดีขึ้นมาหน่อยนะโรสลี่ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะชอบนางเอกขึ้นมานิดนึงนะก็เนี่ยโรสเอ่อนางเอกของเราเนี่ยก็เจอกับพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยครับผมก็มาหานางเอกเนี่ยผมก็มีของมาให้นางเอกแล้วเป็นที่คาดผมนะครับผมก็เนี่ยงานแต่งที่สวยมากเลยผมว่าเขาจัดงานได้สวยมากๆเลยนะครับผมอืมเป็นสีขาวทั้งงานเลยนะครับผมก็หลังจากที่นางเอกของเราเนี่ยก็ฝันร้ายมานะทำให้นางเอกของเราเนี่ยก็กล้ากลัวๆนะในงานแต่งงานนะครับผมแต่พ่อของนางเอกนะชาลีก็ออกมาอ่า พยุงนางเอกนะครับผมก็คือเดินคู่กับนางเอกแล้วก็บอกให้นางเอกเนี่ยใจเย็นนะครับผม นางเอกของเรานะก็ได้เดินออกมานะแขกทุกคนก็ยืนมองนางเอกนะครับผม ก็เนี่ยนางเอกของเราเนี่ยเหลือบไปเห็นพระเอกนะครับผมทำให้นางเอกของเราเนี่ยมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับผมก็พระเอกกับนางเอกเนี่ยก็กล่าวสาบานกันนะครับผมอ่าก็หลังจากที่กล่าวสาบานกันเสร็จแล้วเนี่ยก็มีคนนี้นะผมที่เป็นพ่อของเจคอบเนี่ยก็มาแสดงความยินดีด้วยนะครับผมอ่าแต่ก็นะครับผม ก็เนี่ยเป็นพวกแวมไพร์นะครับผมเห็นพวกผู้หญิงคนนี้นะเป็นพวกแวมไพร์นะครับผมแล้วก็มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะคนนี้นะครับผมเห็นพวกอ่าพวกหมาป่านั่นเองนะครับผมนี่พวกของพ่อเจคอบเนี่ยเป็นหมาป่านั่นเองนะครับเขาก็ไม่ค่อยจะชอบขี้หน้านะครับผมอ่าผมต้องขอบอกกันเลยนะครับผมใครจำอ่าเจ้าคนแบบแวมไพร์ตัวนั้นได้ไหมฮะที่ดำๆนิดนึงขออภัยนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วคือที่เขามาหานางเอกนะที่ ที่วิกตอเรียนะครับวานให้เขามาวานให้เขามาดูนางเอกนะว่าพวกเอ็กเวิร์ดเนี่ยยังจากภาคที่แล้วเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็คือ ก็ได้แหละคนนั้นนะครับผมเป็นแฟนของผู้หญิงคนนี้นะทำให้ผู้หญิงคนเนี้ยเขาเกลียดพวกหมาป่ามากๆเลยนะแล้วก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยนะผมที่พวกเอ็กเวิร์ดเนี่ยชวนพวกหมาป่ามานั่นเองนะ ก็นะก็มีการกล่าว บอกกับเบลล่าต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพ่อนางเอกหรือใครนางเอกก็ขึ้นมากล่าวนะพระเอกของเราเนี่ยก็บอกว่าของขวัญชิ้นสุดท้ายมาส่งแล้วนะครับผมก็พานางเอกเนี่ยออกมาออกเดินออกมาจากงานนะครับผมอ่าเดินออกมาไกลนิดนึงก็เจอเจคอบนะเจคอบของเรานี่ก็มาแบบไม่ได้ใส่สูทเลยนะฮะนางเอกของเรานะที่เห็นเจคอบแล้วก็ดีใจวิ่งเข้ามากอดเจคอบเลยนะครับผมพระเอกของเราเนี่ยก็จะไป ให้ความเป็นส่วนตัวของทั้งคู่เลยครับผมอ่าเจคอบเองเนี่ยก็หลังจากที่รู้นะครับผมว่านางเอกของเราเนี่ยจะไปฮันนีมูนกันนะผมก็ต้องขอบอกกันเลยว่าการฮันนีมูนเนี่ยถ้าผมไม่ค่อยแน่ใจนะผมขออภัยด้วยนะการฮันนีมูนในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่าการที่ไปฮันนีมูนเนี่ยก็คือการที่คนสองคนเนี่ยจะต้องมีอะไรกันนะครับผมอ่าก็เหมือนเหมือนบ้านเราอะไรที่แบบว่าเข้าเข้าหออะไรพวกนี้นะก็คือมันจะเป็นประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็แบบแวมไพร์กับมนุษย์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะผมคือเจคอบเนี่ยบอกว่านางเอกของเราเนี่ยอาจจะตายได้เลยนะครับผมแต่ว่านางเอกของเราเนี่ยคือเอ่อ เอ็กเวิร์ดนะก็ไม่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยเรื่องนี้นะผมแต่นางเอกของเราเนี่ยต้องการที่จะไปฮันนีมูนนั่นเองเนี่ย ก็เจคอบของเรานะก็เกิดแบบโมโหขึ้นมานะผมพยายามจะเกลี้ยกล่อมให้นางเอกนะผมก็นางเอกของเราเนี่ยก็สะบัดมือออกนะผม ก็เอ็กเวิร์ดก็ได้ยินเสียงนะเอ็กเวิร์ดก็มาถามว่าเจคอบใจเย็นๆลงหน่อยนะครับประมาณนี้นะเจคอบของเราก็บอกว่าเธอพยายามจะแบบ เจคอบบอกกับเอ็กเวิร์ดนะว่าเอ็กเวิร์ดเนี่ยพยายามจะฆ่านางเอกเนี่ย ก็ระหว่างที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดนะครับผมก็แซมเนี่ยที่เป็นจ่าฝูงเนี่ยบอกให้เจคอบเนี่ยเลิกทำอะไรที่มันวุ่นวายได้แล้วเจคอบของเรานะก็บอกว่าเออแซมนายไม่ต้องมายุ่งอะไรประมาณนี้เนี่ยผมแซมของเราเนี่ยก็บอกว่านั่นเป็นคำสั่งนะครับผมอ่าทำให้เจคอบของเราเนี่ยต้องเชื่อฟังคำสั่งนะครับผมประมาณนี้เนี่ย ก็หลังจากที่ได้ทั้งคู่เนี่ยเอ็กเวิร์ดกับเอ่อนางเอกของเราเนี่ยก็ก็ได้ทำการไปฮันนีมูนกันนะครับผมก็ได้ขับรถเนี่ยออกจากบ้านของเขานะครับผมนี่นะทุกคนก็มายืนโบกไม้โบกมือนะผมอำลากันนั่นเองเนี่ยผมไปฮันนีมูนเนี่ยก็พระเอกเนี่ยกับนางเอกเนี่ยก็ไปฮันนีมูนเนี่ยเริ่มออกเดินทางกันดีกว่านะครับผมระหว่างทางก็ได้ยินเสียงหมาป่าแบบหอนเนี่ยคล้ายๆว่าเจคอบเนี่ยบอกลาเนี่ยก็มาที่บราซิลเนี่ยผมนี่คือประเทศบราซิลนะพระเอกของเราเนี่ยก็พานางเอกแวะแป๊บหนึ่งนะครับผมก็พานางเอกมาขึ้นเรือนะครับผมแล้วก็ไปต่อนะฮะพระเอกของเรานะก็ขับเรือออกไปนะครับผมแล้วก็ไปที่ เกาะเกาะหนึ่งเนี่ยผมที่คารายนะเป็นคน สั่งให้ก็คือประมาณว่าเป็นบ้านของคารายนั่นเองเนี่ยนี่ที่เห็นพระเอกอุ้มนางเอกนี่ไม่ใช่อะไรนะมันเป็นความเชื่อของเขามั้งนะที่นางพระเอกเนี่ยต้องอุ้มสามีเนี่ยต้องอุ้มภรรยาเข้าบ้านนะครับผมอ่าประมาณนี้นะก็วันแรกนะผมสภาพบ้านก็ยังสวยอยู่เนี่ยก็นางเอกของเราเนี่ยก็ คือพระเอกของเราเนี่ยไปเล่นน้ำรอนะผมนางเอกของเราก็มาแต่งตัวเนี่ยผมก็ชุดที่อลิสเตรียมมาให้เดี๋ยวก็เป็นชุดโป๊ๆทั้งนั้นเลยนะนางเอกของเราเนี่ยก็แบบหืมหมั่นไส้อลิสอะไรประมาณนี้นะทั้งคู่ก็มาเล่นน้ำกันนะผมแล้วก็หลังจากที่กลับมาเล่นน้ำเสร็จกันแล้วเนี่ยก็ได้มีการจัดกันไปหนึ่งชุดนะก็ตกตอนเช้ามาก็ดูสภาพห้องเอาเองเนี่ยผมเพราะว่าพระเอกเนี่ยมันแรงเยอะเนี่ยมันก็ควบคุมยากนะผมพอนางเอกของเราเนี่ยมาเช็คดูตรงที่หน้ากระจกนะพระเอกของเราก็เดินมาถามนะว่าเจ็บหรือเปล่าเนี่ยผมเพราะว่าตอนที่มีอะไรกันเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยเผลอมันทำแรงไปไงผมก็ตัวของนางเอกเนี่ยก็มีช้ำเป็นบางจุดบ้างนะครับผม ก็มีการทำกิจกรรมต่างๆนะเล่นหมากรุกมั่งเล่นน้ำทะเลแล้วก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะแต่พอนางเอกของเราเนี่ยอยู่ไปนานนะชุดตรงเอกของเราเนี่ยก็เริ่มชินซะแล้วนะพระเอกของเราเนี่ยก็ยิ้มเลยนะ ก็นะตัดมาที่เจคอบนะเจคอบของเราเนี่ยก็ยังคิดว่านางเอกของเราเนี่ยตายแน่ๆนะผมเพราะว่ามันไม่เคยมีแบบแบบว่ามีอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วมันจะรอดอะไรประมาณนี้นะผมก็เนี่ยลีอานะครับผมก็พยายามบอกเจคอบนะว่าความรักมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะนี่ครับพวกแซมนะครับผมพวกแซมเนี่ยมีภรรยากันทุกคนแล้วนะครับผมก็พระเอกของเราเนี่ยพาผู้ดูแลบ้านมานะครับผมคือผู้ดูแลบ้านพวกเนี้ยนะเขาพอจะทราบอยู่นะครับผมว่าพระเอกเนี่ยเป็นเป็นอะไรเนี่ยครับผมอ่าเขาแค่สงสัยประมาณนี้เนี่ยพระเอกของเราเนี่ยก็ให้นางเอกนะนอนพักนะตอนกลางคืนนี่คือซ่อมไปแล้วนะตอนเช้ามาเนี่ยนางเอกก็มาทำอะไรกินตามปกตินะครับผม ก็หลังจากที่นางเอกของเราเนี่ยเริ่มกินเข้าไปนะผมก็รู้สึกเอ่อคลื่นไส้นะแล้วนางเอกของเราก็ไปอ้วกนะครับผมอ่าระหว่างที่นางเอกอ้วกอยู่นะพระเอกของเราเนี่ยก็เข้ามาดูเนี่ยผมว่านางเอกของเราเนี่ยเป็นอะไรมากไหมฮะแต่นางเอกของเราเนี่ยเพิ่งจะนับได้นะผมว่ามันผ่านมาสิบสี่วันแล้วเนี่ยผมแล้วเมนของเขายังไม่มาเลยนะแล้วนางเอกของเราก็ไปส่องกระจกดูนะแล้วก็พบว่าท้องของเขาเนี่ยมันลักษณะใหญ่ขึ้นนะครับผมอ่านางเอกก็ถามพระเอกนะผมว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่านะแต่จังหวะนั้นก็คือพระเอกช็อกไปแล้วนะแล้วก็มีคนโทรมาหาพระเอกจังหวะนั้นพอดีนะผมเป็นอลิสนะอลิสโทรมาหานะครับผมเพราะว่าอลิสเนี่ยเห็นภาพว่านางเอกท้องนะครับผม อ่านางเอกก็รับนะครับผมอลิสก็ถามว่านางเอกเป็นไงสบายดีไหมหรืออะไรประมาณนี้นะผมนางเอกของเราก็ถามนะว่าอยากจะรู้ว่าแวมไพร์มันช็อกเป็นหรือเปล่านะเพราะตอนเนี้ย เอ็กเวิร์ดเนี่ยช็อกไปแล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะเอ็กเวิร์ดตั้งสติได้ก็รีบเอาโทรศัพท์มาเนี่ยแล้วคุยกับคาไลนะพ่อของเขานะครับผมพ่อของเขาก็สั่งให้พานางเอกรีบกลับมาให้ไวที่สุดนะครับผมจังหวะนั้นนะผู้ดูแลบ้านคนนี้ก็เข้ามาดูนะครับผมอ่าแล้วเขาก็คือเขาเป็นชนเผ่าเนี่ยเขาก็บอกกับพระเอกเนี่ยผมว่าเออนางเอกของเราเนี่ยมีอันตรายนะครับผมอ่าประมาณนี้ คือในตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ชอบพระเอกอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยเข้ามาถึงปุ๊บเขาก็รีบบอกเลยนะผมว่าพระเอกเนี่ยพยายามจะฆ่าหญิงสาวคนนี้นะเพราะว่าเขารู้นะผมว่าพระเอกเนี่ยเป็นแวมไพร์นะผมแต่พระเอกของเราเนี่ยก็อ้อนวอนนะบอกให้เขาบอกว่าถ้าเขารู้อะไรเนี่ยก็ให้เขาเนี่ยบอกพระเอกมานะผมเพราะว่าพระเอกของเราแก้ไขได้ถูกต้องนะก็คือว่าเขาบอกประมาณว่าเออเด็กเนี่ยมัน ไม่ใช่เป็นเด็กธรรมดานะครับผมอะไรประมาณนี้ ก็นะในระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังเดินทางกลับนะผมพระเอกของเราเนี่ยก็ได้แวะออกไปจ่ายเงินสำหรับเครื่องบินเนี่ยเช่าเครื่องบินส่วนตัวเลยนะครับผมอ่า และนางเอกของเรานะก็เหมือนจะรู้นะผมว่าพระเอกของเราเนี่ยไม่เห็นด้วยนะผมเพราะว่านางเอกของเราเนี่ยดูท่าทางอ่ะนางเอกของเราดูท่าทางพระเอกเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับผมอ่านางเอกของเราเนี่ยก็แอบโทรหาโรสลี่นะผมให้ก็คือว่าให้โรสลี่เนี่ยคอยดูแลนางเอกนะผมเพราะว่าโรสลี่เนี่ยอยากจะมีลูกมากๆเลยนะผมอ่าจากคนที่เกลียดนางเอกเนี่ยเขาอาจจะช่วยนางเอกได้นะครับผมอ่า ก็ตัดมาที่เจคอบนะผมเขาก็รีบมาที่บ้านนะผมเพราะว่าพ่อนางเอกเนี่ยมาที่บ้านเหมือนกันนะครับผมมาที่บ้านเจคอบนะก็พ่อของเขาเนี่ยก็บอกว่าเจคอบกลับมาได้แล้วสิเออแล้วก็เขาก็ไปคุยกับพ่อของนางเอกเนี่ยผมพ่อของนางเอกก็บอกนะผมว่านางเอกโทรมาหาเขานะแล้วก็น้ำเสียงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะแต่ว่านางเอกของเราเนี่ยบอกว่าสบายดีนะครับผมทำให้เจคอบของเราเนี่ยสงสัยนะผมแล้วก็รีบไปที่บ้านของพวกคาเรนเลยนะครับผมหลังจากที่เจคอบเนี่ยมาที่บ้านของคาเรนเสร็จปุ๊บนะคาเรนก็ออกมาพูดนะครับผมและเจคอบของเรานะก็ได้ยินเสียงนะผมว่าเบล่าเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยผมหลังจากที่เจคอบเนี่ยขึ้นมาแล้วนะผมก็เห็นว่าทุกคนกำลังซีเรียสอยู่นะโรสลี่เนี่ยผมก็ปกป้องเบล่าจริงๆนะผมอ่าอย่างที่คาดไว้นะหลังจากที่เจคอบได้เจอเบล่าเนี่ยก็น่าอึ้งไปเลยนะผมผมเพราะว่าเนี่ยเบล่าของเราเนี่ยผอมชิบหายเลยเนี่ย เห็นกระดูกเลยนะแล้วเบล่าก็ลุกขึ้นนะเจคอบก็เห็นนะผมว่าเบล่าท้องเบลอเลยนะอเลสของเราเนี่ยก็บอกนะผมว่าเขาไม่เห็นนะผมว่าเด็กคนเนี้ยว่ามันคืออะไรอะไรประมาณนี้คือตอนนี้ยังไม่รู้นะผมว่ามันคืออะไรนะ ก็ เอ็กเวิร์ดเนี่ยก็เรียกเจคอบออกมาคุยเนี่ยผมเอ็กเวิร์ดบอกว่าถ้านางเอกของเราเนี่ยไม่รอดนะครับผมให้เจคอบเนี่ยจัดการฆ่าพระเอกได้เลยนะผมเพราะว่าพระเอกของเราเนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับผมถ้าไม่มีนางเอกเนี่ยแล้วพระเอกของเรานะก็ให้เจคอบนะขึ้นมาบอกอ่าขึ้นมาเกลี้ยกล่อมนางเอกแล้วนะให้เอาเด็กออกอะไรประมาณนี้นะ เจคอบของเรานะก็ขึ้นมานะครับผมมาหากับนางเอกนะ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะผมก็มีการพูดคุยกันนะผมเจคอบก็ถามนางเอกว่าเออทำไมคิดยังไงถึงทำอย่างนี้นะเธออาจจะไม่รอดอะไรต่างๆนานานะผมแต่แน่นอนนะนางเอกของเรานะหัวรั้นอยู่แล้วนะครับผมก็บอกว่าเออเขาก็อยากจะเลี้ยงลูกอะไรประมาณนี้นะเจคอบของเรานะก็โมโหมากๆเลยที่รับไม่ได้นะผมว่านางเอกของเราเนี่ยจะปฏิเสธตัวเขาเนี่ย อ่าเอ็กเวิร์ดก็รู้อยู่แล้วเนี่ยผมอืมก็เลยทำอะไรไม่ได้นะเจคอบของเราเนี่ยหลังจากที่ลงมาแล้วก็ถีบมอเตอร์ไซค์กระเด็นเลยนะแล้วเขาก็กลายร่างเป็นหมาป่านะผมแล้วก็วิ่งเข้าไปในป่านะผมแล้วเขาก็ในหัวของเขานะก็คิดถึงเรื่องราวต่างๆนะผมแบบภาพมันเบลอนะคือแบบมันคิดนู่นคิดนี่คิดเยอะไปนะจนทำให้เจคอบเนี่ยเกือบจะโดนรถชนนะอ่านี่เฉียดนิดเดียวเองนะผมแต่เจคอบของเราเนี่ยก็หลบได้นะแล้วเจคอบของเราก็วิ่งไปต่อนะครับผมอ่าก็นะหลังจากที่เจคอบเนี่ยก็วิ่งเข้าป่าไปนะก็มีการเรียกรวมพลจากฝูงหมาป่านะทุกคนนะที่เป็นหมาป่าเนี่ยก็มาประชุมกันนะผมก็คือว่าแซมเนี่ยต้องการที่จะฆ่าเบลล่านะผมเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยในตัวเบลล่าเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นมานะและแซมที่เป็นจ่าฝูงตัวนี้หมาป่าสีดำเนี่ยก็บอกว่าเราอาจจะควบคุมไม่ได้นะอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะแต่เจคอบของเรานะผมบอกว่าจะฆ่าเบลล่าเหรอเจคอบของเราแน่นอนว่าต้องไม่ยอมอยู่แล้วนะผมเจคอบของเราก็พยายามจะขัดขืนนะแต่ว่ามันเป็นคำสั่งของจ่าฝูงนะผมคือว่าแซมเนี่ยก็บอกว่าเจคอบมาร่วมสู้กับเราเถอะนี่เป็นคำสั่งอะไรประมาณนี้นะ อ่าข้างๆเจคอบนะที่เป็นหมาป่าอีกตัวหนึ่งอะชื่อเซตที่เป็นอ่าหลานเนี่ยผมก็นะเนี่ยเจคอบพยายามจะขัดขืนนะแต่หมาป่าตัวสีดำที่เป็นแซมเนี่ยก็พยายามจะข่มเหงเจคอบนะบอกว่าไม่คือคำสั่งอะไรประมาณนี้นะเจคอบของเรานี่ก็ต้องคือแบบก้มหัวเลยเนี่ยแต่หลังจากที่เจคอบของเราตั้งสติได้เนี่ยเจคอบของเราก็สู้นะผม คือผมเคยบอกไปแล้วนะผมว่าเจคอบของเราเนี่ยเป็นเคยคือคือรับตำแหน่งต่อจากอ่าพ่อของเขานะจริงๆเขาต้องได้เป็นจ่าฝูงนะแต่เขาขี้เกียจหมกตัวอยู่กับฝูงนะเขาก็เลยให้แซมเป็นนะครับผมอ่าแต่หลังที่จากที่เจคอบตั้งสติได้แล้วนะเจคอบของเรานี่ก็แบบใช้กระแสจิตสู้กับอ่าแซมนะครับผมแซมของเราเองก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นจ่าฝูงตั้งแต่แรกนะผมทำให้เจคอบของเราเนี่ยสามารถแข่งข้อกับจ่าฝูงได้นะและเจคอบของเราเนี่ยก็ออกมาจากฝูงนะผมก็คือว่าใช้มาออกออกมาคนเดียวนะผมแต่หลังจากอ่านี่แซมนะผมก็แบบว่าไม่สนใจเจคอบหรอกนะแบบอืมแล้วแต่เจคอบจะออกไปก็แล้วแต่นะหลังจากที่เจคอบเนี่ยวิ่งออกมาจากฝูงได้สักพักนึงนะผมเซตนะเป็นน้องชายหรือหลานเขาก็ไม่แน่ใจนะขออภัยด้วยนะก็มาเจคอบนะแต่ตอนแรกเจคอบเนี่ยก็สั่งให้เซตกลับไปนะผมเพราะว่าการที่เซตมาอยู่เนี่ยอาจจะต้องสู้กับพี่น้องของตัวเองนั่นเองนะฮะเจคอบของเราเนี่ยก็มาหาเอ็กเวิร์ดนะก็ส่งกระแสจิตบอกเอ็กเวิร์ดนะระยะห่างไกลกันขนาดนี้นะเจคอบบอกเอ็กเวิร์ดนะผมว่าให้เตรียมรับเอาไว้นะผมเพราะว่าพวกหมาป่าพวกแซมเนี่ยอาจจะมาฆ่านางเอกได้นะผมอ่าเจอ่าเจคอบก็บอกกับเอ่อเอ็กเวิร์ดไปนะผมนี่ลีอาแล้วผมเป็นลีอาก็มาร่วมฝูงด้วยนะผม ก็เจคอบก็มาเล่าให้ฟังนะครับผมว่า พวกแซมเนี่ยจะเอายังไงนะมาบอกกับพวกคาเรนนะครับผมเจคอบมาเล่าให้ทุกคนฟังนะผมว่าจะยังไงคือเจคอบเนี่ยจะช่วยอ่าพวกคาเรนนะผมเฝ้าเบลล่าด้วยนะครับผมเพราะว่าเจคอบไม่อยากให้เบลล่าตายนั่นเองนะครับผมพวกคาเรนเนี่ยก็ขอบคุณเจคอบมากๆเลยนะครับผมที่เจคอบเนี่ยเอ่อมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะอะไรประมาณนี้นะก็เนี่ยพวกแซมเนี่ยผมก็พยายามเฝ้ามองนะครับผมจากบ้านเบลล่านะผมนี่แซมนะครับผมก็คือพยายามซุ่มอยู่เนี่ยผมอืมแต่เขายังไม่ได้บุกเข้ามานะลีอาของเรานะก็มาพูดคุยกับเจคอบอะไรประมาณนี้นะอ่ะแต่มาที่นางเอกของเราก็ยังนอนอยู่นะทุกคนก็คุ้มกันนางเอกอย่างดีก็นะผมพวกคาเรนเนี่ยเป็นอันนี้เป็นเมียของคาเรนนะผมก็เอาข้าวมาให้พวกอ่าพวกเจคอบนะผมแน่นอนนะเซฟเซตนะที่เป็นน้องของเจคอบเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรก็รับนะแต่ลีอาเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบแวมไพร์อยู่แล้วนะแต่เขาก็ไม่ได้รับนะแต่เจคอบของเราก็รักษาน้ำใจไว้รับไว้ทั้งสองห่อเลยนะ ก็นะนางเอกของเราก็มาตรวจสุขภาพตามปกตินะผมคาไลของเราก็บอกกับนางเอกนะผมว่าตอนเนี้ย คือมันอาการไม่ค่อยดีนะเอ็กเวิร์ดของเราก็บอกให้บอกว่าให้ให้คาไลนะบอกกับนางเอกทุกเรื่องเลยนะผมก็เขาก็มาบอกกับนางเอกนะผมว่าตัวอ่อนก็คือลูกของนางเอกเนี่ยมันไม่ไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะสมกับร่างกายนางเอกนะมันโตไวเกินเด็กปกตินะครับผมก็คือมันเป็นลูกของแวมไพร์นั่นเองนะผมพระเอกของเราก็พยายามบอกให้กล่อมให้นางเอกเอาออกนะแต่แน่นอนนางเอกของเราก็บอกว่าฉันจะเลี้ยงดูเขาจนกว่าฉันจะหายแบบหมดลมหายใจนะพระเอกของเราได้ยินอย่างนั้นนะผมก็รีบออกไปปิดประตูบึงปังบึงปังเลยนะผมเพราะว่าเขาเสียใจนะผมว่านางเอกอาจจะตายได้ นี่ก็ดูจากสภาพก็รู้นะผมว่านางเอกของเราผอมขนาดไหนนะ ก็ทุกคนนะกำลังนั่งปรึกษาหารือกันอยู่เนี่ยผมก็เจคอบของเราก็อยู่ด้วยเช่นกันนะเจคอบของเราก็คอยดูแลเบลล่านะผมทุกเรื่องนะผมนี่เบลล่าก็ต้องให้สายเกลือเลยนะก็เจคอบเนี่ยเอ็กเวิร์ดเนี่ยก็อ่านใจเจคอบได้นะผมก็คือว่าเจคอบเนี่ยคิดได้บางอย่างนะผมแต่เขายังไม่กล้าพูดนะแต่เอ็กเวิร์ดเนี่ยอ่านใจนะแล้วก็คือเขาก็บอกนะผมว่าเจคอบเนี่ยมีข้อเสนอเนี่ยก็คือเป็นประมาณว่าเจคอบของเราบอกว่าพวกแวมไพร์เนี่ยอาจจะเออลูกของนางเอกเนี่ยอาจจะฝังเขี้ยวกับอะไรสักอย่างก็ได้นะทำให้คิดออกนะผมว่าอาจจะ ให้นางเอกกินเลือดก็ได้นะผม อ่านี่เลือดที่คาราหยิบให้เมื่อกี้เป็นเลือดของของคนนะแต่เป็นเลือดกรุ๊ปโอนะที่เตรียมไว้ให้เบลล่านั่นเองนะเจคอบเขาก็คลื่นไส้ก็เลยหลบให้นะเอ็กเวิร์ดของเราก็ใส่แก้วให้เนี่ยผมมันจะได้ดูน่ากินหน่อยนะนางเอกของเรานะก็ลองกินดูนะผมว่าเป็นยังไงนางเอกของเรานี่ก็รู้สึกดีนะผมทุกครั้งที่กินมันเข้าไปนะนางเอกของเราก็รู้สึกดีนะผมก็ทุกคนก็เห็นผลนะโรสลีทุกคนก็รอลุ้นอยู่นะผม นางเอกของเราก็กินได้นะผมอืม ก็หลังจากนั้นไม่นานนะผม ก็อย่าลืมนะว่าตอนนี้พวกคาเรนออกล่าไม่ได้นะผมพวกหมาป่าเนี่ยมันรอดักอยู่นะก็เลือดก็หมดใกล้หมดด้วยนะพ่อพ่อนางเอกเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบนะว่านางเอกกลับมาแล้วนะเพราะนางเอกของเราเนี่ยบอกว่ายังอยู่ที่นู่นอยู่นะอยู่ที่ฮันนีมูนอยู่นะครับผมก็หลังจากที่พระเอกของเราเนี่ยมานั่งคุยกับนางเอกนะพระเอกของเราก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะผมแต่ว่านางเอกของเราไม่ได้พูดนะก็คือพระเอกของเราได้ยินเสียงลูกของนางเอกนะผมก็คือว่าลูกของเขานั่นเองนะก็ทำให้นางเอกของเราเนี่ยดีใจนะเออแบบว่าลูกของเขาเนี่ยชอบนางเอกอะไรประมาณนี้นะผม ก็คาไลเนี่ยเรียกเจคอบมาคุยนะครับผมเพราะว่าเลือดมันหมดแล้วนะจำเป็นต้องหาเลือดมาให้นางเอกของเรานะเพราะนางเอกของเราอาจจะคลอดในคืนนี้นะผมเจคอบของเราก็อืมก็เขาคือเขาคิดแผนอะไรบางอย่างออกนะผมเขาก็เลยบอกว่าให้พวกคาไลเนี่ยออกล่าได้เลยแต่เขาจะจัดการให้เอง เจคอบนะหลังจากตกกลางคืนแล้วเขาก็มาในเขตของศัตรูนะเขาก็มาเรียกอ่าแน่นอนนะลีอากับเซตก็มาด้วยนะครับผมคือเขาก็มานะนี่ก็มีพวกแซมออกมานะผมอ่าก็มีการตกลงกันนะผมก็คือพยายามพระเอกอ่าเจคอบของเราเนี่ยพยายามจะยื้อเวลานะผมสี่คนเลยนะอ่ายื้อเวลาจากอะไรเหรอฮะก็คือเขาจะให้พวกคาไลเนี่ยออกออกล่านะครับผมเพราะว่าต้องหาเลือดนะแล้วก็จะให้เจคอบดึงไว้นะครับผมอ่านี่แต่ก็ยังมีหมาป่าบางบางตัวนะที่คอยเฝ้าอยู่เขาก็ตามพวกอ่าคาเรนมานะครับผมก็เขามากันสามคนนะมีเอเมกแล้วก็คาไลแล้วก็อ่าพวกอ่า พ่อพระเอกอ่ะสามคนนะครับผมอ่าที่เหลือก็ดูแลพวกนางเอกอยู่นะครับผมนี่ฮะเอเมกก็คอยคุ้มกันเอาไว้เนี่ยตอนหลังจากที่ทั้งสามคนเนี่ยกระโดดข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะพวกหมาป่าก็ไม่มีสิทธิ์แล้วนะพวกหมาป่านะก็พยายามจะส่งสัญญาณนะผมว่าเออเนี่ยมีผู้บุกรุกอะไรประมาณนี้นะอันนี้นะพวกแซมนะหลังจากที่รู้แล้วนะผมว่าเจคอบพยายามจะยื้อเวลานะผมก็ได้รีบวิ่งไปดูนะเจคอบของเราก็กลับมาที่บ้านนะ นางเอกของเรานะก็กำลัง คิดชื่อลูกอยู่นะก็พระเอกของเราเนี่ยก็มาขอบคุณเจคอบนะผมที่ยอมทำช่วยนางเอกนะก็นางเอกของเรากำลังตั้งชื่อลูกนะผมถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็ชื่อ เจ เอ อะไรสักอย่างนะขออภัยด้วยก็คือย่อมาจากเจคอบกับเอ็กเวิร์ดนะส่วนถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็ชื่อเอ่อเรนเนตมีนะครับผมอ่าเป็นชื่อแม่แม่ของพวกเขานั่นเองเนี่ย อ่าแก้วน้ำนะผมมันจะมันจะตกนางเอกของเราก็ลงไปเก็บเนี่ยผมแล้วทำให้กระดูกข้างหลังเนี่ยกระดูกซี่โครงเนี่ยกระดูกสันหลังเนี่ยแตกนะผมอ่าแล้วพอนางเอกของเราเนี่ยล้มลงไปถึงพื้นเนี่ยเข่าของเขาก็กระแทกแตกอีกนะ ก็นะหลังจากที่นางเอกของเราเนี่ยล้มลงไปนะผมก็ต้องทำคลอดเลยนะผมเพราะว่านางเอกของเราจะแท้งเอานะก็นางเอกของเราเนี่ยก็มานอนอยู่บนเตียงนะผมแต่พวกคารายไม่อยู่เลยนะโรสลี่ของเราเนี่ยก็พยายามจะทำท้องให้ไอ้ทำทำคลอดให้นั่นเองนะผมขออภัยด้วยแต่ว่าพอเห็นเลือดของนางเอกแล้วนะเขาก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่นะเอ็กเวิร์ดก็รีบพาโรสลี่รีบออกไปนะให้อลิสพาโรสลี่ออกไปนะถ้ากับว่าเหลือผู้ชายสองคนเจคอบกับเอ็กเวิร์ดนะในการทำคลอดของนางเอกนะผมนางเอกของเราก็เจ็บปวดทรมานมากๆเลยนะผมก็ถึงกับแบบร้องกรี๊ดทั่วบ้านเลยนะพระเอกของเราก็ไม่รู้เขาคิดอะไรของเขานะเขาก็ใช้ฟันของเขากัดทำคลอดนั่นแหละครับผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่ใช้มีดอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ลูกก็ออกมานะผมอืมแต่ผมไม่ได้เอารูปมาให้ดูนะผมเพราะมันมีแต่เลือดนะนี่ก็พระเอกของเราก็อุ้มลูกอุ้มลูกอยู่นะขออภัยด้วย พอในของเรานะหลังจากที่คลอดลูกไปแล้วนะก็สิ้นลมหายใจนะครับผมนี่นะนอนนิ่งเลยนะเจคอบของเราก็พยายามจะเรียกสติให้เบล่าเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับผมแต่เจคอบของเราเนี่ยคือตอนแรกเอ็กเวิร์ดจะให้ลูกกับเจคอบนะผมแต่ว่าเจคอบบอกจะมาส่งให้นะผมว่าเจคอบไม่ชอบนะโรสลี่นะหลังจากที่ตั้งสติได้แล้วก็มารับลูกไปนะนี่นะที่เห็นฉีดให้อยู่ก็เป็นพิษแวมไพร์ของพระเอกนั่นเองนะผมก็พยายามจะปั๊มหัวใจมั่ง ผายปอดมั่งนะผมแต่ว่านายของเราก็ยังไม่มีที่ทาที่ทีท่านะผมขออภัยด้วยทีท่าที่จะฟื้นขึ้นมาเลยนะเจคอบของเราเนี่ยก็ทำใจไม่ได้นะผมแล้วเจคอบของเราก็นะก็ปล่อยให้พระเอกของเราเนี่ยดูนางเอกต่อนะผมเพราะว่าเจคอบของเราเนี่ยรู้สึกเสียใจมากๆเลยนะพระเอกของเราก็พยายามจะปั๊มหัวใจให้นางเอกนะเจคอบของเราก็ออกมาข้างนอกนะผมแล้วก็มานั่งร้องไห้อยู่ข้างนอกคนเดียวนะครับผมเพราะว่าเขาเสียใจนะผมที่ นางเอกเสียชีวิตนะพระเอกของเราเนี่ยก็พยายามยื้อชีวิตนางเอกต่อนะผมยังไม่ยอมเสียสละนะครับผม ก็แต่นางเอกของเราเนี่ยก็ไม่มีทีท่าที่จะฟื้นคืนชีพเลยนะพระเอกของเราเลยกัดนางเอกนะผมกัดทั่วร่างกายเลยนะผมกัดแขนขาคอกัดทั่วร่างกายเลยนะโรสลี่ของเราเนี่ยก็ดูลูกอยู่นะผมเจคอบของเราเนี่ยก็คิดอะไรบางอย่างได้นะผมก็คือเขาจะไปฆ่าลูกของนางเอกนั่นเองนะผมอ่าอ่าเนี่ยพวกแซมนะผมก็ทราบแล้วนะผมว่าอ่าคือกำลังจะออกไปบุกนะผมแล้วเขาก็ทราบนะผมว่าเบลล่าตายแล้วนะผมนี่มีคนมาบอกนะฮะเป็นพวกของแซมนั่นเองนะผมนี่พ่อเจคอบเนี่ยผมก็พยายามมาเกลี้ยกล่อมให้แซมอะเบาๆลงหน่อยนะแต่แซมก็ไม่สนใจนะแล้วก็ออกไปนะเพื่อที่จะบุกนะครับผมก็เจคอบของเราเนี่ยเข้ามาที่โรสลี่นะผมเพื่อจะมาฆ่าลูกของนางเอกนะผมแต่เมื่อเจคอบเนี่ยมองเข้าไปในตาของเด็กคนนั้นนะก็เขาก็ได้แบบพบเห็นอะไรบางอย่างนะครับผม เขาก็ได้เห็นนะเป็นภาพในสมองของเขานั่นเองนะผมเป็นภาพตอนลูกของเบลล่าโตนะครับผมแล้วก็คือเขาคล้ายๆว่าทำการผูกจิตกันนั่นเองนะครับผมเจคอบของเราก็ได้คือภาษามนุษย์ก็คล้ายๆตกหลุมรักอะครับเออคือเจคอบมันเห็นอนาคตอะไรประมาณนี้ทำให้เกิดการตกหลุมรักขึ้นนะครับผมอ่าก็ถัดไปที่อ่าเจคอบเนี่ยมันก็ ล้มไปเลยนะครับผมก็คือแบบมันแบบทรุดไปเลยแต่ไปที่พระเอกของเราเนี่ยผมก็รู้สึกได้นะผมว่าพวกหมาป่าเนี่ยบุกเข้ามาแล้วนะฮะเขาก็ได้เรียกอ่าเนี่ยพวกหมาป่าก็บุกเข้ามาจริงๆเนี่ยกำลังวิ่งมานะผมพวกพระเอกเนี่ยก็เรียกให้คนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเหลือแค่อลิสกับโรสลี่แล้วก็ อ่าโรสลี่เนี่ยเขาให้ดูลูกเนี่ยผมก็เหลือแค่สามคนนะแจสเปอร์อลิสแล้วก็พระเอกนะผมออกมานะสู้กับหมาป่าแปดตัวนะผมคือพวกของแซมนั่นเองนะผมนี่นะก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับผมแต่ด้วยการที่จำนวนคนเนี่ยน้อยกว่านะทำให้พระเอกของเราเนี่ยเสียหลักนะครับผมทุกคนเนี่ยโดนเสียหลักหมดเลยนะผมจังหวะนั้นนะก็เนี่ยเจคเอ่อพวกแซมเนี่ยกำลังจะฆ่าพระเอกนะผมจังหวะนั้นนะพวกคาไลนะผมก็เข้ามาช่วยนะที่ออกไปหาเลือดนะผมเขากลับมาถึงแล้วนะเข้ามาช่วยนะนี่เป็นพวกหมาป่าก็คือเอ่อพวกเป็นน้องของเจคอบนะทั้งสองคนนะผู้หญิงผู้ชายนะก็เห็นนะผมว่าพวกพี่น้องของเขาเนี่ยกำลังต่อสู้นะแต่เขาก็เห็นนะผมว่าอลิสเนี่ยกำลังเสียท่านะทำให้ดีอาร์นะผมที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็วิ่งเข้าไปช่วยนะผมทำการต่อสู้กับหมาป่าเป็นพวกครอบครัวของเขานั่นเองนะผมนี่ก็ได้เกิดการชุลมุนกันมากเลยนะผมตอนนี้พวกอ่าเอมุงเอเมกก็มาแล้วนะผมสถานการณ์เริ่มแย่ลงเรื่อยๆนะผม แต่ว่าเนี่ยนี่นะด้วยความที่หมาป่ามันเยอะกว่านะผมแล้วพวกพระเอกเนี่ยไม่ได้กินเลือดนานนะเจคอบของเราก็รีบวิ่งลงมาข้างล่างนะผมแล้วก็พยายามบอกแซมว่าจะฆ่าลูกของนางเอกเนี่ยต้องผ่านตัวเขาไปก่อนนะเขาก็ได้โดนเหวี่ยงขึ้นไปบนฟ้าและกลายร่างลงมานะผมอ่าพวกหมาป่าเนี่ยก็เริ่มใจหวั่นๆเลยนะผมเพราะว่าตอนนี้เจคอบของเรามีพลังแห่งราชันอะไรประมาณนี้เนี่ยก็ได้มีการต่อสู้กันทางกระแสจิตอีกครั้งหนึ่งนะพระเอกของเราก็บอกนะผมว่าเจคอบของเราเนี่ยผูกจิตใหม่แล้วใครที่ผูกจิตใหม่แล้วนะผมไม่สามารถทำลายผู้หญิงของคนที่ผูกจิตได้นะครับผมอ่าก็คือว่าพวกแซมเนี่ยไม่สามารถฆ่าลูกของนางเอกได้นะผมเจคอบของเราก็ใช้คำสั่งอะไรประมาณนี้นะก็หลังจากที่แซมของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรลูกของนางเอกได้แล้วนะผมก็ทำได้อย่างเดียวคือถอยหลังกลับนะผมไม่สามารถที่จะมาฆ่าลูกของนางเอกได้นะแซมของเราเนี่ยก็พาพวกนะครับอ่ากลับไปที่บ้านของพวกเขาเนี่ยอ่าเจก็ไม่เหลือใครแล้วผมกลับหมดเลยนะอ่าพอตกมาอีกวันหนึ่งนะตอนเช้านะก็ทุกคนเนี่ยก็มาทำศพให้กับนางเอกนะผมไม่ว่าจะเป็นการเช็ดตัวนะภาพเบลอร์นะขออภัยนะเช็ดตัวให้นางเอกนะผมแล้วก็แต่งตัวให้นางเอกที่เรียบร้อยนะตามตัวของนางเอกเนี่ยก็มีแต่แผลเต็มไปหมดเลยแผลที่พระเอกกัดเอาไว้นะก็หลังจากนั้นนะแป๊บเดียวนะผม สีผมของนางเอกนะก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงนะผมก็นี่นะผมก็ข้างในตัวของนางเอกเนี่ยก็มีเชื้อของพระเอกที่เป็นไวรัสเนี่ยไม่ใช่เป็นเชื้อเชื้อแวมไพร์นะรักษากระดูกสันหลังที่เคยหักไปนะผมก็หน้าของน้องอุ้งนางเอกเนี่ยก็เริ่มกลับมาเป็นปกตินะไม่ซีดแล้วนะผมก็ทุกคนเนี่ยก็เหมือนจะรู้สึกอะไรบางอย่างนะผมไม่ว่าเป็นอะไรหรือแจสเปอร์เนี่ยผมหรือว่าเอเมกเนี่ยผู้คนเนี่ยเขารู้สึกอะไรบางอย่างนะครับผมอ่ารวมถึงเจคอบแล้วก็เอ็กเวิร์ดด้วยนะครับผมก็เขาก็มองไปที่ห้องของนางเอกนะผมและนางเอกของเราเนี่ยก็ แบบตอนนี้คือลักษณะเป็นปกติแล้วผมแล้วก็นางเอกของเราเนี่ยก็ลืมตาขึ้นมาเป็นสีแดงนะครับผมอ่าแล้วก็ตัดจบไปเลยนะ เอาละครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับสำหรับการสปอยเรื่อง แวมไพร์ทไวไลท์ ภาคที่สี่นะครับผมผมก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะที่คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยรับชมคลิปผมจนจบนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ก็ได้นะครับผมขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับผมอ่าก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะสำคัญมากเลยนะครับกระดิ่งเพราะว่าเดี๋ยวเวลาผมลงคลิปเนี่ยคุณผู้ชมก็จะสามารถอ่าเห็นคลิปผมได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่าขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับผมที่รับชมคลิปนะครับผมใครที่ต้องการจะให้ผมทำแนวไหนหรือว่าทำจิตสิบอันดับหรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับผมอืมก็ผมจะเอาไปลองคิดดูเนี่ยผมอ่าขอบคุณคุณผู้ชมนะทุกคนเลยเนี่ยผมที่รับชมคลิปของผมจนจบนะแล้วเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ